สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า สำนักข่าว Xinhua จากประเทศจีนรายงานว่าหลี่เฉียงนายกรัฐมนตรีจีน เปิดเผยว่าจีนพร้อมทำงานร่วมกับไทยเพื่อใช้วาระครบรอบ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นโอกาสสานต่อมิตรภาพดั้งเดิมเสริมสร้างการสื่อสารเชิงกลยุทธ์ ส่งเสริมความร่วมมือและผลักดันการสร้างประชาคมจีนไทยที่มีอนาคตร่วมกัน หลี่กล่าวคำข้างต้นระหว่างพบปะหารือกับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนอกรอบคณะการประชุมว่าด้วยผู้นำความร่วมมือเอเชียตะวันออกในนครหลวงเวียงจันทร์ของลาวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา หลี่เสริมว่าแนวคิดจีนและไทยเป็นครอบครัวเดียวกันได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมาก จีนและไทยเป็นมิตรสหายและเพื่อนบ้านใกล้ชิดที่เชื่อมโยงกันด้วยภูเขาและแม่น้ำ ขณะการสร้างประชาคมจีนไทยมีอนาคตร่วมกันยังคงเดินหน้าต่อไปภายใต้คำชี้แนะเชิงยุทธศาสตร์จากคณะผู้นำของสองประเทศ โดยมีความร่วมมือด้านต่างๆมากมายและการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนอย่างอบอุ่น หลี่คาดหวังว่าความสัมพันธ์จีนไทยจะผูกพันใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นและนำพาผลประโยชน์มาสู่ประชาชนของสองประเทศเพิ่มขึ้นโดยจีนสนับสนุนไทยแสวงหาวิธีการพัฒนาอันเหมาะสมกับสภาพการของประเทศและยินดีจะเป็นหุ้นส่วนที่น่าไว้วางใจและเชื่อถือได้ของไทยเสมอ ฝ่ายจีนพร้อมทำงานร่วมกับไทยเพื่อจัดวางยุทธศาสตร์การพัฒนาให้ดีขึ้นสื่อสารนโยบายต่างๆกับอีกฝ่ายอย่างแข็งขันเร่งก่อสร้างทางรถไฟจีนไทยส่งเสริมการบูรณาการและพัฒนาทางอุตสาหกรรมกระชับความร่วมมือในนิคมอุตสาหกรรมเศรษฐกิจดิจิตอลยานยนต์พลังงานใหม่พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านและยกระดับเศรษฐกิจให้ดียิ่งขึ้น หลี่เรียกร้องทั้งสองฝ่ายร่วมจัดกิจกรรมต่างๆเฉลิมฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตในปี สองพันยี่สิบห้า และเสริมสร้างการแลกเปลี่ยนด้านสื่อวัฒนธรรมการท่องเที่ยวการศึกษาและเยาวชนเพื่อรวบรวมแรงสนับสนุนจากสาธารณชนต่อมิตรภาพระหว่างสองประเทศ พร้อมทำงานร่วมกับไทยเพื่อดำเนินการตามความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคอย่างมีคุณภาพสูงเร่งบูรณาการทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคเสริมสร้างการประสานงานและความร่วมมือพหุภาคีและร่วมคุ้มครองการพัฒนาอย่างสันติและมีเสถียรภาพในภูมิภาค ด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแสดงความยินดีกับวาระครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนและแสดงความเชื่อมั่นว่าจีนภายใต้การนำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่งยิ่งขึ้นและมีส่วนส่งเสริมสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองของโลกยิ่งขึ้น ไทยยินดีร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองกับจีนเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมเสริมสร้างการแลกเปลี่ยนระดับสูงส่งเสริมความร่วมมืออันเป็นประโยชน์ ซึ่งกันและกันในด้านเศรษฐกิจการค้าการเกษตรและอื่นๆสนับสนุนการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและระหว่างประชาชนเพิ่มขึ้นและร่วมปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติเช่นการพนันออนไลน์และการฉ้อโกงทางโทรศัพท์ผลักดันการสร้างประชาคมไทยจีนที่มีอนาคตร่วมกันต่อไป นางสาวแพทองธารเสริมว่าไทยยินดีเสริมสร้างการสื่อสารและประสานงานกับจีนภายในอาเซียนความร่วมมือล้านช้างแม่โขงกรอบความร่วมมือพหุภาคีตลอดจนร่วมส่งเสริมการเปิดเสรีและอำนวยความสะดวกทางการค้าและการลงทุนและคุ้มครองสันติภาพเสถียรภาพและความมั่งคั่งระดับภูมิภาค